เอาละครับตอนนี้ภาพมาจับที่แท็กของเรานะครับมาที่หมายเลข1ครับ หมายเลข1นะครับ
นี่เลยครับสำหรับออสตินธนชัดปทุมทองครับ IRC DAD g a s NB เอกราชนะครับคะแนนสะสมนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นรองอยู่5แต้ม162แต้มและตำแหน่งที่2ของการ qualify หมายเลข13ครับเตชินอินภัยอิท NJT Racing Team นะครับก็มีอยู่167แต้มนะครับห่างออสติน5แต้มนะครับเฮียชิงมิสเตอร์บ๊อบก็เป็นแรงเชียร์แรงใจตรงนี้ครับแต่วาวุ่นหรือเปล่า
จะว้าวุ่นหรือไม่ก็หมายเลขนี้แหละครับ54ครับ
คง หมายเลข54นะศักดิ์ชัยคงดวงดียามาฮ่า CDD สมาร์ทสปอร์ตสนองไซเคิลเรสสุรินคะแนนไม่เกี่ยวเงินรางวัลอย่างเดียวของกองทุน
โอคงลงดีชี้นิ้วเลยฮะที่หนึ่งอย่างเดียวเท่านั้นนะ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับแล้วก็
ครับ
จะมาทำให้คะแนนนี้เปลี่ยนหรือเปล่านะครับ
96ครับ
สำหรับหมายเลข96ตรงนี้นะครับบริษัทไม้ดัดพันน้องโรมนะครับ IRC DD กาซี่ NB เอกราชฉะเชิงเทราครับ
มากันที่หมายเลข12ครับคุณตุ๊ตู่ครับ
นักแข่งยุโรปเนี่ยนักแข่งโคกาบูคูยามาฮ่านะครับสำหรับน้องเมลเทพพิทักษ์ไกยฝ่ายนะครับยามาฮ่า KYB IRC DAD NB โมลิสปีดโกธามกานะครับ
29ครับ
ไก่สารแดงเลยครับคันนี้สำหรับชัยกรแซ่อ๋องยามาฮ่าโบชิ
มา
ICDD โปรเจกต์ F1 ไก่จูนบอส NP Racing นะครับ
นี่ครับเดชสติ๊กเกอร์ด้วยณเดชน์ฮะจากภูเก็ตด้วยนะครับ
ณเดชสติ๊กเกอร์ก็อยู่ตรงนี้ นะครับ ก็เป็นนักแข่งที่กำลังร้อนแรง
ครับ
นะร้อนแรงแล้วก็
ไก่สารแดงนี่ก็ร้อนแรงครับหมายเลข15ครับ15
หมายเลข15จิรพัฒน์สุขสมบดีนะครับจากพระนครศรีอยุธยามาชิมลางกันก่อนเลยครับอายุไม่เกิน16ปีถัดมานี่ใครเนี่ย
ครับ หมายเลข59
เสือเขียนโอ้ ครั้งแรกที่มาลงแข่งคุณแม่ออกแบบคิดถูกต้องแล้วน้องของขวัญเป็นแรงเชียร์โอ้โหนี่เสือคิดอยู่ข้างๆด้วยพร้อมกับตัวเล็กบอลสู่ไทยแชมป์ซับนะครับโอ้โหตรงนี้สำหรับเสือเขียนนะครับจากกาบ้าเลสซิ่งสกูทีมนะครับ
ครับ 88ครับ
88ตรงนี้สำหรับนนทิวัฒน์พรชัยกรุงเทพโอ้โห
โอ้ช่างดำผมหล่อเลยนะฮะวันนี้ช่างดำครับ
ช่างกอล์ฟช่างกอล์ฟ
ช่างดำนั้นถึงเครือข่ายของเล็กไฮสปีดเลยนะครับ
เป็นทีมงานชุดใหญ่พอสมควร ถัดมาหมายเลข14ครับนนททีปิ่นนินจาก ICDD กัสซี่ NB เอกราชเป็นนักบิดกรุงเทพนะครับตรงนี้นะครับ ยังมีอีกไหมหมายเลข14เสร็จแล้ว
เอาละครับตอนนี้สัญญาณของเรานะครับให้พี่เลี้ยงนั้นออกจากสนามนะครับก็จะให้นักแข่งของเรานั้นเป็นการ
ครบแล้ว
warm up lap หนึ่งรอบสนาม
คะแนนสะสมตรงนี้เตชินอินทภัย167คะแนนนะครับธนฉัตรปทุมทองนั้น162แต่ว่าผลการ qualify ออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่าออสตินเนี่ยธนฉัตรเนี่ย qualify มาตำแหน่งที่1นะ
ครับ
แต่อันดับที่2นั้นเป็นของน้องไบร์ท
อ่า
อันดับที่3เป็นของเชลแต่ถ้าเมื่อไหร่เชลมา
อ่า
คอม
ปัญหาเกิดว้าวุ่นเลยล่ะทีนี้
นะฮะท่านผู้ชมก็มาดูนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เชลศักดิ์ชัยคงดวงดีนี่ทำเอาท่านผู้ชมทั้งสนามนะครับโอ้โห
ฮะ เรียกว่า
สนามแทบแตก
ยังพูดกันไม่เลิกนะครับเพราะว่าเด็กคนนี้นะครับเริ่มต้นจากการใช้ชีวิตเป็นนักแข่งนั้นมาจากคุณธงชัยวงศ์สวงนะครับ
ด้วยนะครับการแข่งขันของเรากับการแข่งขันที่สนุกสนุกแบบนี้กับ FMSCT Thailand Road Racing ต้องขอบคุณทุกๆ ครั้งเลยนะครับขอบคุณคิดถึงกีฬาคิดถึงกกทนะครับการกีฬาแห่งประเทศไทย SAT กองทุนมุ่งมั่นพัฒนากีฬาสร้างสรรค์สังคมหรือ NSDF ครับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ FMSCT ครับสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย MSAT สมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย Honda ผู้นำด้านจักรยานยนต์รถจักรยานยนต์ Honda โดยบริษัทไทย Honda Manufacturing จำกัดครับ อิเดมิสึผู้นำด้านน้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่นน้ำมันเครื่องอิเดมิสึโดยบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดครับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าโดยบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดครับผลิตภัณฑ์ยางพิโรลี่โดยบริษัทคอมโมโตจำกัดผลิตภัณฑ์ยางรถจักรยานยนต์ IRC โดยบริษัทอีโนเวลเบอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์สิงห์บริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดครับผลิตภัณฑ์โช้คอัพแกสซี่บริษัทสยามซัสเพนชั่นอินโนเวชั่นจำกัดครับและพร้อมกันนั้นนะครับโดยในส่วนของนักแข่งนะครับไปจดแจ้งกีฬาเยาวชนนะครับไปจดแจ้งที่กีฬาจังหวัดนะครับใครอยู่ในเขตจังหวัดไหนไปจดแจ้งกับการกีฬาจังหวัดในจังหวัดนั้นๆก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับสำหรับนักกีฬาที่จะเข้าร่วมกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่ ราชบุรี
ครับก็ไปจดแจ้งกันนะครับใกล้จังหวัดไหนคุณอยู่จังหวัดไหนนะครับมีความประสงค์ที่จะลงทำการแข่งขัน
สำคัญครับอันนี้เรื่องนี้สำคัญนะครับเป็นโอกาสที่ดีของเยาวชนทุกคนเลยนะครับที่จะได้เป็นนักกีฬาของชาติด้วย
สำคัญมากนะฮะ ประจำจังหวัด ครับ
มีโอกาสไต่เต้าไปด้วยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ต้องบอกว่าใครจะไปจดแจ้งรีบไปจดแจ้งนี่เห็นบอกว่าที่บุรีรัมย์แนะนำไปคนหนึ่งก็ไปรีบไปจดแจ้งที่บุรีรัมย์
ครับ
จดมาได้อีกหนึ่งคนบอกตัวเล็กขนาดนี้เป็นนักกีฬาด้วยและแถมยัง เป็นคนเดียวในจังหวัดบุรีรัมย์เป็นนักกีฬาเยาวชนของบุรีรัมย์ไปแล้ว
ครับ เพราะว่าเร็วๆนี้จะมีการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จังหวัดราชบุรีนะครับ
พงศกรป้อมไทยสงฆ์ น้องตูมตามจดไปแล้วอายุแค่8 ขวบเอง นะครับรีบไปจดแจ้งก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับ
อ๋อครับ เอาละครับรุ่นนี้นะครับ Production 150 U16 อายุไม่เกิน 16 ปีนะครับเราแข่งขันกันทั้งหมด 10 รอบสนามนะครับ 25 กิโลเมตรเรามาดูครับว่าเตชินอินทภัย
เอาละครับฉีกออกครับน้องไปฉีกออกน้องไปฉีกออกเอาละครับน้องไปขึ้นมาครับจากอีเอ็นทีขึ้นมาเป็นผู้นำตามด้วยออสตินครับ
โอ้โหตามลำดับมาเลยครับ
ธนชัด
สำหรับศักดิ์ชัยคงดวงดีครับเจ้าหอยเชลของเราเกาะอยู่อันดับที่3นะครับเตชินอินทภัยหมายเลข13ขึ้นมาอยู่อันดับที่1อันดับ2เป็นของหมายเลข1นะครับธนชัดปทุมทองนะครับ
และตามมาด้วยศักดิ์ชัยคงดวงดีและวัชรวิทย์ไม้ดัดพันครับในตำแหน่งที่4นะครับหมายเลข96ครับ โอ้โหวัชรวิทย์ไม้ดัดพันนี่ก็มาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับตอนนี้ในส่วนของ
ร้อนแรงเหลือเกินครับตอนนี้ร้อนแรงครับอายุไม่เกิน16 ปีนะครับในรุ่นนี้กองเชียร์ของแต่ละคนนั้นถือว่าเชียร์กันอยู่ที่บ้านด้วยนะครับกองเชียร์ที่สนามก็เชียร์กันสนั่นลั่นสนามเช่นกันครับ
ผมว่าวันนี้ธนชัดปทุมทองไม่ยอมแน่ๆสำหรับออสตินนะครับเรามาดูกันนะครับ2คันนี้น้องไบร์ทเตชินอินทภัยนะครับนำอยู่นะครับ5แต้มตอนนี้นะครับนำอยู่5แต้มครับโดยที่ธนชัดปทุมทองนั้นนะครับตามอยู่5แต้มเหมือนกัน
ครับ
อีกคนนำอยู่5อีกคนตาม5
ถ้าจะเป็นแชมป์เนี่ยธนชัดปทุมทองต้องขึ้นน้องเตชินอินทภัยให้ได้อันดับหนึ่งแต่อยา
แต่ต้องมีศักดิ์ชัยคงดวงดีมาค่อมตรงกลาง เหมือนกับเหตุการณ์ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ในรุ่น
ครับ
Production 125
แต่เราดูแล้วนะครับตอนนี้อันดับ1อันดับ2นะครับใครจะเป็นแชมป์นะครับว่าที่แชมป์ประเทศไทยในรุ่นนี้นะครับอยู่16เตชินอินทภัยนะครับขึ้นมานำเป็นขณะนี้อยู่
เราจะบอกว่าใครจะเป็นว่าที่แชมป์ประเทศไทยกันเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีช่วงของพิธีมอบรางวัลแชมป์ที่ราชมังคลากีฬาสถาน
ว่าที่ก่อนฮะว่าที่แล้วนะครับ ใช่ไหม
การกีฬาประเทศไทย
ไม่แน่นะครับโอ้ยตอนนี้ครับ
เอาละเอาละธนชัดไม่ยอมครับออสตินไม่ยอมแล้วครับตอนนี้เกมเริ่มมันแล้วครับโอ้โหท่านผู้ชมครับจับตาดูให้ดี3คันนี้ดีๆครับเมื่อวานนี้นี่โอ้โหสนามแทบแตกเลยนะครับโทรทัศน์ทีวีโทรศัพท์แทบพังนะครับโอ้โห มาอีกครั้งหนึ่งแล้วทั้ง3คันครับ
แล้วเราดูข้างสนามเนี่ยคุณแม่ของเตชินอินทภัยเนี่ย
เครียด
เครียดนะฮะเครียดนะครับน้ำตาไหลพรากเลยนะครับเชียร์โลกนะฮะ
แม่เครียดไม่เท่าไหร่อย่าให้ลูกเครียดแล้วกัน
โอ้โหเอาละครับตอนนี้ ก็เตชินอินทภัยเริ่มทิ้งระยะนิดนึงนะครับทิ้งระยะนิดนึง
เหมือนจะ
เป็นช่วงๆเป็นช่วงๆอันดับหนึ่งทิ้งอันดับสองอันดับสองทิ้งอันดับสามเป็นช่วงๆ
อย่าติดกันเมื่อไหร่นะติดกันเมื่อไหร่นี่โอ้โห
ติดกันเมื่อไหร่จะว้าวุ่นเพราะว่าศักดิ์ชัยคงดวงดีเนี่ยจะสอดแทรกเข้ามานะครับเจ้าหอยเชลล์นะครับ
เรามาดูนะครับเกมการแข่งขันในรุ่นนี้นะครับแข่งกัน10รอบสนามเท่านั้นเองนะครับ อ้าวติดกันมานะครับในการแข่งขัน10 รอบสนามนี้ระยะทาง
ครับ
25 กิโลเมตรนะ
25 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ตอนนี้ผู้ใหญ่เขียด คุณรู้จักไหมผู้ใหญ่เขียด
ผู้ใหญ่เขียดน้องผู้ใหญ่ปื้ดเหรอ
ณัฐวุฒิคำธัญญา
อ๋อชมอยู่ชมอยู่
ยังส่งแรงใจมาชมมาเชียร์ดูครับขอบคุณครับ
FC โคศกป่ะ FC โคศก
FC ด้วยนะฮะ FC ด้วย
เอาแล้วครับติดเข้ามาแล้วครับธนจักรปทุมทอง
เราดูทางตรงครับรถใครจะวิ่งกว่ากันนะครับทางตรงกดคันเร่ง13 กับ 1 นะครับเตชินนินภัยนั้นหมายเลข13ธนฉัตรปทุมทองนั้นหมายเลข1นะครับฮอนด้าด้วยกันทั้งคู่
ฮอนด้าทั้งคู่ครับ
ฮอนด้าด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับส่วนที่ตามมานั่นคือหอยเชลยามาฮ่า
มียามาฮ่า คันเดียวนะครับเอาแล้วครับเดี๋ยว2คันไล่กันมานะครับผมคือแบบนี้ฮะคุณชลาวุฒิรถแข่งเนี่ยถ้าเมื่อไหร่นะฮะมีการเสียบกันมีการไล่แซงกันเนี่ยมันเหมือนเป็นการกักกันพอกักกันปุ๊บความเร็วของรถเนี่ยจะลดลง
ครับ ฮะ จะ drop ลงไป
ลดความเร็วของรถมันจะลดลง
ทำให้รถที่ตามมาเนี่ย
ถูกชิดเข้ามาเรื่อยชิดเข้ามาเรื่อย
ก็จะเป็น
นี่มันจะมีผลต่อตำแหน่ง
เขาเรียกว่าใช้ลมอะไรนะมวลอะไรที่คุณพูดน่ะ
อากาศพลศาสตร์
อากาศมวลศาสตร์นะครับนี่ครับนี่
นะฮะพลังดูดพลังดูด
คือเทคนิคของรถแข่งเลยจริงๆนะครับ
ไม่แต่ว่าถ้า1กับ2นี่เขากักกันไปกักกันมาเนี่ยจะทำให้เชลนี่มีโอกาสไล่จี้ติดเข้ามานะ
นะ คุณเชียร์เชลวะดิ
ไม่เราดูจากภาพ
ดูนะดูจากเกมการแข่งขัน
แต่ว่าตอนนี้ไม่ชิดเลยนะ
ครับ
เรามาดูว่าเขาจะสามารถชิดเข้ามาได้หรือเปล่า
ตอนนี้นะครับมาเตชินนินภัยกับธนฉัตรปทุมทองนะครับบี้ติดกันมาลักษณะอย่างนี้นะครับมากองเชียร์ทั้งสองทีมในหัวใจเต้นตุ้มๆต่อมๆเลยนะครับระหว่างทีมงานของเฮียชิงแล้วก็ทีมงานของเอกราชพันบุภาหรือว่าเอกราชนี่แหละครับ
โอ้รู้สึกจะทิ้งอันดับของเชลมาห่างพอสมควรนะครับในขณะที่ตอนนี้น้องไบร์ทนะครับ เตชินนินภัยครับเอาแล้วครับ2คันครับเอาแล้วตีคู่ขึ้นมาแล้วเสียบเข้าในได้ดีกว่าด้วยนะครับ
เอาละครับ
ขึ้นมาเป็นผู้นำครับ
ธนฉัตรปทุมทองขึ้นมานำแล้ว
ขึ้นมาเป็นผู้นำเอาแล้วครับขึ้นมาเป็นผู้นำครับตอนนี้ ขึ้นมานำแล้ว
ผัดกันครับผัดกันเอ้าเตชินนินภัยครับเอาคืนมาได้นิดเดียวนะครับกลับคืนไปอีกแล้ว
เอาคืนไหม คะแนนสะสมตรงนี้ถ้าทำได้3แต้ม20 17 3แต้มก็ยังทำอะไรน้องไบร์ทไม่ได้นะ
ใครจะเป็นแชมป์ถ้ายังหนักอย่างนี้
ถ้าเป็นรูปภาพแบบนี้นะน้องไบร์ทก็ยังได้แชมป์อยู่
เตชินนินภัย
ใช่เพราะว่าเขามี167นะครับธนชัดนี่162
โอ้ ไปแล้วครับเตชินนินภัยนะครับพลิกรถไปสวยเลยนะครับค่อมนอกขึ้นมา
อ้าว ขึ้นมาอีกแล้ว
แต่ในนั้นนะครับเป็นของธนฉัตรปทุมทองนะครับ
ถ้าเป็นแบบนี้ก็นะฮะแค่นำห่างไปแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เป็นของน้องไบร์ทเหมือนเดิมแหละเพราะน้องไบร์ทคะแนนยังนำอยู่แต่ถ้าเมื่อกี้ออสตินนะครับมาสอดแทรกโอ้โหเชลโดนทิ้งห่างเลยครับถ้าแบบนี้ไม่มีตัวว้าวุ่นแล้ว
ไม่ว้าวุ่นแล้วนะครับเพราะว่าเชลบอกไม่อยากจะว้าวุ่นกับใครแล้ว
ฮะ ใช่ไหม
ผมเอาที่3กับสุรินทร์ดีกว่า
เอาเงินรางวัลกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติไปกินดีกว่า
ครับผม
รับเนื้อเอาละ
บานไปนิดครับเตชินินภัยบานไปนิดหนึ่งครับ
ตีขึ้นมาเสียบเลยครับ ค่อมวงนอกแล้วก็ปาดหน้าเอาไปก่อนครับ
เข้าเทิร์น13สู่ทางตรงครับ
มาดูทางตรงครับวัดรถกันหน่อยนะดูทางตรงวัดรถกันหน่อยเป็นไง วิ่งเหมือนกันครับ ออสตินรถวิ่งเหมือนกัน มาน้องไบร์ทตามครับ โอ้ไปได้ดีครับสำหรับน้องไบร์ทเตชินิภัยแม่เมื่อวานนี้มันจริงๆแต่วันนี้เนี่ยเจลศักดิ์ชัยไม่สร้างความมันเลย
เพราะว่าคะแนนสะสมเนี่ยมันค้ำอยู่นะครับ5 แต้ม
ครับ
ใช่ไหมฮะ สมมุติว่าธนฉัตรปทุมทองเข้าที่1 เตชินินภัยเข้าที่2ก็เป็นว่าที่แชมป์ประเทศไทยเลย
ครับ ครับผม
ก็คือหมายเลข13จะต้องได้เป็นแชมป์ประเทศไทย
ก็ยังได้เหมือนเดิม
ยังได้เหมือนเดิมครับ
ครับผม แต่ว่ามันไม่มันเนี่ยเชลไม่มันไล่บี้เนี่ยอีกคันหนึ่ง
เดี๋ยวก็ต้องดูกันนะครับศักดิ์ศรีของความเป็นแชมป์นะครับอย่าใจร้อนนะครับอย่าใจร้อน
เอาละครับตอนนี้ต้องบอกว่าในส่วนของเตชินนิรภัยนี่ ก็ไม่ใจร้อนนะไม่ใจร้อนมาก
ขี่ดีมากเลยนะครับทั้งคู่เลยครับ
นิ่งๆครับนิ่งๆพอสมควร
ธนฉัตรปทุมทองนี่ก็จากทีมงานเอกราชพันบุปผานะครับ แล้วก็สำหรับเตชินนินภัยนั้นก็เป็นทีมงานของเฮียชิงนะครับ
อ้าวตอนนี้ตำแหน่งที่4ใครครับน้องโรมพัชวิทย์ไม้ดัดพันก็ไล่เชลมาแล้ว
ไล่ไหมยังอ่ะ
ไล่มานะฮะ
เพราะว่าในจอมอนิเตอร์แล้วไม่เห็นนะครับ
ที่ 3 กับที่ 4นะครับที่3กับที่4 2คันครับดูเวลาแล้วตอนนี้เชลทำได้1338นะครับส่วน2คันเนี่ย1324 1326นะครับวัชวิทย์ไม้ดัดพัน1332ศักดิ์ชัยคงดวงดีเนี่ยเวลาไม่ดีเท่าวัชิรวิทย์นะครับ1328นะครับ1338กับ1332นะครับวัชวิทย์ไม้ดัดพัน1333นะครับเชล1339
ดูตำแหน่งที่ 2
ตำแหน่งที่ 1ที่ 2ครับตอนนี้เอาละครับ ตำแหน่งที่1ครับสำหรับธนชัดปทุมทองนะครับ ออสตินนะครับยัง ปิดบังไว้อยู่นะครับ เตชิน
เราดูจังหวะช่วงเข้าโค้งนะครับเตชินินภัยนะครับเวลาเข้าโค้งเนี่ยเขาตั้งลำรถได้เร็วมากเลยนะฮะ
เอาขึ้นมาขึ้นมาช่วงล้อครับ
นิดเดียวครับนิดเดียวนะครับ
ผ่านไปแล้ว5รอบครับครึ่งทางแล้วนะครับสำหรับเตชินนินภัย ในขณะที่ตำแหน่งที่1นะครับธนฉัตรปทุมทองนะครับ ตอนนี้มายาวๆครับ ICDD กัสซี่ NB เอกราชสำหรับธนฉัตรปทุมทอง ยังมาแบบสบายอยู่นะครับไม่ได้กดดัน
เรามองไม่เห็นอันดับที่ 3แล้ว
ไม่กดดันครับเพราะว่าน้องไบร์ทเนี่ยยังใจเย็นอยู่นะครับผมว่ารอบหลังๆนี่เดี๋ยวน้องไบร์ทเอา
อ๋อเห็นแล้ว ครับ
น้องไบร์ทมีไฟอ่ะน้องไบร์ทมีไฟในรอบ7 8 9หรือไม่ก็รอบที่10ต้องมีไฟกันแน่นอน ดูครับดูไปเรื่อยๆครับรอบนี้เข้าสู่รอบที่6นะครับ ผ่านไปแล้ว5รอบเอาแล้วครับมีหันมองครับ มาถึงตรงนี้ออสตินครับหมายเลข1ธนชัดปทุมทองครับ ยังยาวมาอ้าวตีคู่ขึ้นมาก่อนในได้ก่อนไหมไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับยังลึกไม่พอนะครับ ยังลึกไม่พอ ก็ยังไปเหมือนเดิมครับธนชัดปทุมทองนะครับรอบนี้ก็ยังเป็นผู้นำเหมือนเดิมตามมาด้วยหมายเลข13เตชินอินภัย อันดับ3นั้นเป็นของหมายเลข ศักดิ์ชัยคงดวงดีนะครับ
ดูนะครับอันดับ4นะครับวัชวิทย์ไม้ดัดพันธ์อันดับ5ทยากรแซ่หองอันดับ6เทพิทักษ์กายฝ่ายอันดับ7เสือเกียรติมีเดชอันดับ8จิรพัฒน์สมสุขบดีตำแหน่ง9นนทิวัฒน์พรชัยและที่10นนทีปิ่นนินครับ ดู1กับ2กันต่อครับ
ดูกันต่อดูกันต่อดูกันแบบยาวๆยังเหลือเวลาอีกหลายรอบนะครับ
ยังคงยาวๆมานะครับสำหรับออสตินหมายเลข1ธนชัดปทุมทองยังทำได้ดีครับแต่ผมเชื่อนะครับในรอบหลังๆนะครับอีก4รอบสุดท้ายนี้ผมว่าน้องไบร์ทมีบวก
มา ฮะ บวกก็ให้บวกให้ดีๆนะครับ
แต่ว่า
ต้องบวกดีๆด้วยนะครับ
ประมาทไม่ได้ประมาทไม่ได้เพราะว่าคะแนนสะสมนั้นคะแนนสะสมนี่เข้าที่2ก็ได้แชมป์อยู่นะแต่ถ้าบวกเข้าไปแล้วพลาดนี่แชมป์หลุดเลยนะ
ฮะ อยู่ครับ พานี้จบเลยแชมป์หลุดเลยนะครับ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าเราจะไม่บวกเราขี่ไปลักษณะอย่างนี้
ไปเรื่อยๆ
แชมป์ประเทศไทยนะครับว่าที่แชมป์ประเทศไทยก็ต้องเป็นของเตชินอินภัย
ถ้าใจเย็นนะครับ
ต้องดูนะ
ถ้าใช้หมองนั่งมาธิ
ครับ ต้องดูทีมงานของเฮียชิงนะครับว่าสั่งไปยังไงนะ
จะสั่งหรือเปล่าต้องดู
ทีมงานของอีทนะครับ
ดูตัวไทยแชมป์ทรัพย์สั่งให้บวกหรือเปล่า
ครับ
หรือว่าไม่ต้องบวกใจเย็นๆ
ก็ต้องดูนะครับว่าทีมงานนั้นจะสั่งยังไงนะครับ
มาดูนะครับตรงจุดนี้เพราะว่ารอบหลังๆนี่อีก3รอบการแข่งขันครับ อีก3รอบการแข่งขัน เอาละครับแต่ทีนิรภัยยังไม่บวกครับ
ขี่สบายนะครับดูการวางตัวนะฮะการยกคันเร่งในตั้งลำตั้งตัวนี่ครับก็แบบ
เนียนครับเนียน
สบายๆเนี
เดินคันเร่งได้เนียนเนาะ
ยนมากนะครับ
เรียบ
พวกนี้จะผ่าน Honda Racing School มา
เขามี academy เขามี academy
เป็นการเรียนเขาเรียน academy อะไรต่างๆนะครับ
เอาละครับตอนนี้ต้องบอกว่าหมายเลข1ยังคงรักษาตำแหน่งตรงนี้สำหรับธนฉัตรปทุมทอง อ้าวรู้สึกว่าชัยกรแซ่อ๋องน่าจะมีปัญหาแล้วนะครับหล่นไปท้ายสุดเลยนะฮะ อันไหนคันนี้เหรอ โอ้โหปิดท้ายสุดเลยนะครับไม่เป็นไรครับดูครับตอนนี้ ไล่เข้ามาแล้วครับเข้าสู่รอบที่8นะครับ ในรอบนี้เรามาดูนะครับเตชิน2รอบสุดท้ายนี้เรามาดูนะว่าสู่ไทยแชมป์ซับหรือว่าเฮียชิงจะมีอะไรสั่งพิเศษหรือเปล่า สั่งพิเศษเปล่า
จะส่งซิกลงมาให้กับนักแข่งหรือไม่นะครับว่าบวกหรือไม่บวก
มาดูนะครับแต่ว่าถ้าไม่บวกยังไงก็ได้แชมป์อยู่นะจะเอาแชมป์หรือจะเอาตำแหน่งด้วย
ครับ ก็ต้องดูนะฮะ
ดูนะครับ ต้องถามมิสเตอร์บ๊อบว่าเอาที่2พอเนาะโอ้ยสาธุมิสเตอร์บ๊อบบอกว่าสาธุที่1ก็ดีที่2ก็ดี <laughs> คุณบ๊อบบอกว่าเอาอะไรก็ได้บอสใหญ่สั่งมาแล้วนะครับแต่ขออย่างเดียวสาธุขอให้แชมป์ยังอยู่ <laughs> มาดูครับเข้าสู่รอบนี่แหละครับมาถึงตรงด้านหลังของสนามของเรา
แล้วเขาขี่เนี่ยฮะผมดูนะครับลายเดียวกันด้วยนะครับช่วงจังหวะพลิกรถตั้งลำรถนะครับนอกเหนือจากทางตรงเท่านั้นนะครับแต่ทุกลายนั้นจะเป็นลายเดียวกัน
8 รอบผ่านไป 8รอบผ่านไปแล้วนะครับ8รอบผ่านไปแล้ว
เข้าสู่รอบที่9แล้วนะครับ
ดูรอบที่9กับรอบที่10นะครับว่าน้องไบร์ทจะทำอะไรหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะถ้าเข้าที่1นี่ถือว่าสมศักดิ์ศรีเลยนะ
ครับครบสมบูรณ์แบบเลย
แต่ถ้าเข้าที่1นี่สมศักดิ์ศรีแชมป์เลยนะ
ครบสมบูรณ์แบบครับ
มาดู
ก็ต้องดูกันนะครับรอบสุดท้ายนี่เป็นรอบที่9นะครับ
นี่คุณอุทัยสุขผ่องนี่แบบยืนไม่ค่อยติดเลยนะคุณอุทัย
ไหนพี่ผีมาเหรอ
พี่บีมา
ไหนอ่ะ
อุทัยสุขผ่องลุ้นตัวเก่งเชีย
โอ้โหพี่ผีมาด้วย
พุงเพิงนี่ขมแมวเลยนะ
ไม่เจอกันนานครับ
เอาละครับมาถึงตรงจุดนี้ในรอบที่9นี้นะครับยังไม่ทำอะไรสำหรับน้องไบร์ทครับ คุณแม่สั่งพิเศษไหมคุณแม่
ยังฮะ
special
ยังใส่เส้นหมี่แห้งอยู่
ไหม final lap นี้เอา special ไหม
เอาละครับทางตรงรอบสุดท้าย
อ้าวมาแล้วมาแล้วทางตรงมาแล้วเอาละครับ
รอบสุดท้ายครับ เข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วนะครับ
บวกหรือเปล่า บวกหรือเปล่า น้องไบร์ทจะบวกหรือเปล่าครับเริ่มชิดเข้ามาแล้วครับ
Final lap แล้วนะครับรอบสุดท้ายแล้วครับเอาละครับคู่นี้นะครับ
บวกหรือเปล่า
ดูแล้วน้องไบร์ทไม่บวกนะ
ดูแล้วเหมือนไม่บวกนะฮะไม่บวก เอาแชมป์ไว้ก่อนครับห่างครับจากชัยคงลงดีที่3ที่4วัชรินไม้ดับพันที่5น้องเมลเทพพิทักษ์กายฝ่ายที่6เสือเขียนมีเดชที่7ธีรพัฒน์สมสุขบดีที่8นนทิวัฒน์พรใจที่9นนทีปิ่นนิน DNS ไปแล้วสำหรับชัยกรแซ่อ๋องนะครับรถขัดข้อง นี่ครับสำหรับอาร์ตี้
นี่กองเชียร์ทีม งานของ
พี่ชายอาร์ตี้
อ๋อ
ธนกิจปทุมทองอยู่ข้างสนามเชียร์น้องอยู่
ทีมงานของเอกราช ทีมงานของเอกราชเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เอาละครับมาถึงครึ่งรอบสนามแล้วนะครับ ไปที่โค้งต้นสนต้นสนหายหมดแล้ว
สนหายไปแล้วฮะน้ำท่วมครับ
โอ้โหอ้าวสุวรรณไทยแชมป์ซับว่าไงครับบวกไม่บวก บวกไม่บวก
ไม่บวกนะ
อ๋อบวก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 
โอ้ดูทำหน้านะแก้มยุ้ยเลย
บวกหรือไม่บวกเอาให้แน่
สุรไทยแชมป์ซับแก้มยุ้ยเลยเอาแล้วครับตอนนี้เข้ามาสู่ใกล้เข้ามาแล้วนะครับเหลือไม่ถึงครึ่งรอบแล้ว
อ๋อ ถ้าดูอย่างนี้ไม่บวกแล้ว
turn 12 เข้าสู่
ถ้าดูอย่างนี้ไม่เอาแล้วไม่บวกแล้วไม่บวกแล้ว
turn 12 ไม่แล้วครับไม่แล้ว
ไม่บวกครับอ่ะ
turn 12 เข้าสู่
เรามาดูเสียงปรบมือ
turn 13 สู่ทางตรงครับใครจะเป็นว่าที่แชมป์ประเทศไทย
ไม่บวกครับตกลงไม่บวกอ้าว
ไม่บวกครับไม่บวกนะไม่บวกแล้วครับไม่บวกครับ
แล้วก็ได้แชมป์ไปเลยว่าที่แชมป์เลยนะครับตำแหน่งที่ 1ครับธนจักรปทุมทองครับ IC DD แกสซี่เอ็นเบเอกราชตำแหน่งที่2เตชินนินภัยครับ
ไม่บวกครับ มา
East NJT Racing Team 187 คะแนนและตำแหน่งที่3เอ้า ตำแหน่งที่3กลับกลายเป็นวัชรวิทย์ไม้ดัดพันครับ
อ้าวแล้วศักดิ์ชัยแล้วว่า
โอ้โห ศักดิ์ชัยเป็นที่4ครับ แล้วก็ที่5เทพพิทักษ์กายฝ่ายครับ โอ้โหฮอนด้า3คันเข้ามาเลยนะฮะ แล้วก็ที่5นะครับเทพพิทักษ์กายฝ่ายที่6จิรพัฒน์สมสุขบดีที่7เสือเขียนมีเดชครับเดี๋ยวเราไปพบกับผู้ทำรายการนะครับมาร่วมฉลองแชมป์กับน้องไบร์ทคุณแม่ร้องไห้ น้ำตาจะไหล ร้องไห้แล้ว โอ้โหคุณแม่ ดีใจมากครับผมอ่ะเดี๋ยวมาพบกันครับ กลับมาที่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตกับการแข่งขัน FMSCT Thailand Road Racing เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยปิดฤดูกาลในสนามที่ 10 กันครับ รุ่นนี้นะครับกับ Production 150 U16 ครับได้รับเกียรติจากคุณธีระอัมพันธ์วิทยานะครับผู้แทนจากน้ำมันเครื่องอิเดมิสึนะครับให้เกียรติมอบรางวัลโดยมอบตำแหน่งที่ 5 นะครับให้กับน้องเมลเทพพิทักษ์กายฝ่าย Yamaha KYB IRC DD NB Moling Speed โกท่ามกาครับพร้อมกับเงินรางวัลกองทุน พัฒนากีฬาแห่งชาติ 2,000 บาทครับและตำแหน่งที่ 4 นะครับหมายเลข96 วชิรวิทย์ไม้ดัดพันธ์ครับ ICDD กัสซี่ NB เอกราชนะครับ พร้อมกับเงินรางวัลกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติอีก 3,000 บาทครับ ตำแหน่งที่ 3 นะครับ เวลากระโดดไปนิดหนึ่งสำหรับศักดิ์ชัยคงดวงดีครับจาก Yamaha CDD Smart Sport สนองไซเคิลเรสพร้อมรับเงินรางวัลกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ 4,000 บาทพร้อมผลิตภัณฑ์หล่อลื่นของอิเดมิสึด้วยนะครับตรงนี้นะครับตำแหน่งรองชนะเลิศนะครับเป็นของน้องไบร์ทเตชินอินภัยนะครับ East NJT Racing Team ครับพร้อมกับเงินรางวัลกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติอีก 5,000 บาทพร้อมกับว่าที่แชมป์ประเทศไทย รับกันไปก่อนครับเอาอิเดมิสึไปสำหรับว่าที่แชมป์ประเทศไทยเลยตรงนี้นะครับ นะครับและปรบมือให้กับผู้ชนะเลิศวันนี้นะครับแค่นี้ต้องชำระสำหรับ ออสตินธนชัตรปทุมทอง IRC DAD Gassy NB เอกราชเงินรางวัลกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติอีก 7,000 บาทครับคุณธงชัยวงศ์สวรรค์นะครับคุณพงษ์พันธ์รัตนวิโรจน์นะครับให้เกียรติร่วมถ่ายภาพนะเอาหมวกสวมให้กับออสตินด้วยนะครับแหมไม่เสียดายหมวกเลย <laughs> มอบให้เลยนะครับสำหรับหมวกตรงนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับว่าที่แชมป์ประเทศไทยและก็ผู้ชนะเลิศและทั้ง5อันดับด้วยนะครับขอบพระคุณคุณธีระอัมพันธ์วิทยานะครับผู้แทนจากน้ำมันเครื่องอิเดมิสึนะครับโดยบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดนะครับพร้อมทั้งคุณพงษ์พันธ์รัตนวิโรจน์นะครับพี่ปาล์มนะครับท่านผู้จัดการอาวุโสฝ่ายขายและการตลาดให้เกียรติร่วมถ่ายภาพนะครับพร้อมทั้งท่านนายกสมาคมประธานสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยคุณธงชัยวงศ์สวรรค์ครับปรบมือ ยินดีด้วยครับยินดีกับทุกคนครับ